อ๋อ เยี่ยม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 ครับ สวัสดีครับ วันนี้ญาดาอะมิวเลตนะครับ จะมา แกะซีลเดิมนะครับเหรียญรุ่นอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หรือ แปดสิบเอ็ด พรรษาของหลวงปู่มหาศิลานะครับ หรือเรารู้จักชื่อ อีกอันนึงของหลวงปู่คือพระราช วัชรธรรมโสพลนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญ ที่ออกเป็นหน้าหลวงปู่เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ โดยใช้ชื่อว่าธรรมอุทยานนะครับ มาดูตัวลักษณะซีลกันนะครับ จะเป็นประมาณนี้ หุ้มมาอย่างนี้นะครับ รายการนี้กล่องแดงนี้ครับเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหล่อมหาชนวนมวลสารอุดว่านตะกรุดเงินนะครับ โอเคซีลดีนะครับ กดอย่างนี้ก็ไม่ไม่ออกนะครับ บางท่านเจอแบบผลักๆแล้วออกกดๆแล้วออกนี่ก็ ลองไปสอบถามผู้สร้างอะไรกันดูนะครับ อาจจะเป็นมาจากโรงงานอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ทราบนะครับไม่ไม่ฟันธงนะครับผม อ่ะโอเค มันไม่ใช่เรื่องของเรานะครับของเราได้มาอย่างนี้ก็โอเคแล้ว แกะซีลกันเลย อ่ะ มาดูกล่องชัดๆอีกทีนึงนะครับทีนึงนะ นี่นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะ โอเคแกะเลยนะครับ อ้าวเหรียญหลวงปู่ไปไหน <laughs> เอ่อมัน เหรียญหลวงปู่ หลุดออกมาจากตัว โฟมนะครับนะโอเค ยังไม่เห็นเลขกันหรอกเนาะ มาชมความสวยงามครับขออนุญาตส่องใน ซีลแล้วกันนะครับยังไม่แกะนะ เผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับ เหรียญหล่อจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้เลยเหรียญหล่อมหาชนวนนะครับ สังฆาติจะมีขีดไอ้ตรงเบ้านะครับ สระอาอะไรก็ชัดเจนหมดนะครับผม จะเป็นดำๆอยู่ตรงใต้คางนะครับ อืมอันนี้จะบางนะครับบางกว่าพระผงนะพระผงจะหนากว่านะ เนี่ยนะครับ มาดูเลข อุ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ดูนะครับดูใหม่นะ ตองหกครับผม ใช่ไหม ตองหกจริงๆด้วยเนี่ย <laughs> เอาแล้ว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 นะครับ อือหือ เอ๊เป็นมวลสารหรือเปล่านะครับที่เป็นดำๆเนี่ยเหมือนคราบตะกันคราบขี้เบ้าไอ้ขี้อะไรสักอย่างนะ ผมไม่มั่นใจอ่ะ แต่เป็นพวกคราบตะกันอะไรของมวลสารเนี่ยนะ โอ้แต่ผมได้ตองหงนี่ผมก็หืมครับ เห็นอย่างนี้ผมนิ่งๆนี่ในใจผมนี่กระโดดโลดเต้นข้ามออกนอกโลกไปแล้วครับผม <laughs> แต่นี่มาไม่เคยครับไม่เคยได้เลย ดูจมูกครับอืมปลายจมูกเป็นดำๆนะครับ อืม นี่ครับผม ก็ตามสไตล์ของเหรียญหล่อนะครับ ถ้าจะให้ทุกอย่างไปคมชัดเหมือนเอ่อพระผงเหมือนเหรียญปั๊มนี่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ได้นะ เพราะว่าวิธีการผลิตคนละอย่างกันนะครับ ไม่โดนใช่ไหมจมูก อืม ผมว่าก็ไม่นะเนาะ เนี่ยอืม ผมขออนุญาตคา ตัวนี้เลยไม่แกะเลยนะครับ เผื่อ วันไหนผมเอ่อ ต้องการใช้เงิน <laughs> ตองหกอยู่นี่นะครับผมอยู่กับญาดาอะมิวเลตนะ เออ อ๋อ เยี่ยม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 ครับ มาเดี๋ยวผมวางอย่างนี้แล้วก็ซูม ชัดๆนะครับนี่เลยนะครับ จมูกแตะหรือเปล่าหรือเป็นเพราะมุมแสงเนี่ยดูอย่างนี้ก็ไม่ เหมือนไม่ได้แตะนะครับ อืม นี่ดูงี้เหมือนเหมือนจมูกบุบนะครับเดี๋ยว อืมไม่ว่ากันเลยอ่ะ นี่ตองหกใช่ไหม ตองหกแหละ นั่นน่ะ อืมเนี่ยตองหก ชัดเจนไม่ได้ฝัน ตบหน้าตัวเองก่อนเนี่ยขอบคุณหลวงปู่ครับผม เนี่ยดูห่างๆดูแบบไม่ผ่านกล้องก็เหมือนแบบ อ่าเหมือนจะแตะนิดนึงนะครับจมูกแต่ผมว่ามัน ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับ โอเคครับโอ้สาธุสาธุหลวงปู่ มอบ เลขตองหกเลยครับ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเก็บดีๆก่อนนะครับ <laughs> โอเค ของสีแดงสวยงามนะครับสำหรับเหรียญ หล่อนะครับ ทรงแปดเหลี่ยม อันนี้พระผงอันนี้เหรียญหล่อนะครับ ผมจะค้างพระผงผมไว้หนึ่งซีนนะครับ ไม่แกะ เดี๋ยววันไหนครึ้มๆใจค่อยแกะนะครับ เอ่อต่อมา อันนี้เอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันขออนุญาตแยกคลิปนะครับผม หลอมมหามวลสารนะครับ รอติดตามชมกันได้เลยครับผม ขอบคุณที่รับชมกันครับสวัสดีครับ